เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินปี2515นะครับแบบไร้ห่วงกระไหลเงิน ดูยังไงไปดูกันครับ อย่างแรกเป็นเหรียญปั๊มครับดูความคมชัดเห็นไหมครับ บริเวณของตัวองค์พระเห็นไหมครับผิวเขาจะไม่เรียบแบบจะเป็นตะปุ่มตะป่ำเหมือนผิวมะระนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับในหน้าองค์พระ มีเม็ดตาที่คมชัดนะครับลึกนะครับ ต่อไปครับ ตัวงองูนะครับจะมีเส้นขีดนะครับทะลุไปถึงสระอาแล้วก็มาถึงงออ่างนะครับ เห็นไหมครับ นี่ แล้วก็ พลิกมาด้านหลังครับ ถ้าเราตะแคงเหรียญเนี่ยเราจะเห็นเส้นสายฝนนะครับ สาดโดยทั่วนะครับเดี๋ยวผมพยายามให้เห็นเห็นไหมครับ ในแนวขวางมานะครับ เห็นนะครับเพียบเลยนะครับ นี่ครับ อาจจะถ่ายยากหน่อยเพราะว่าสะท้อนแสงนะครับเห็นไหมครับ สะท้อน นี่ครับ ถ้าไม่สะท้อนเนี่ยเราจะเห็นแสงนะเห็นเส้นนะขนแมวนะครับ เห็นไหมครับ ทั่วเหรียญนะครับ และจุดสำคัญนะครับจะต้องมีนะครับ บริเวณนี้ครับจะมีเส้นตะเกียบวิ่งนะครับเดี๋ยวพยายามจะให้เห็นนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยครับจะมีเส้นตะเกียบคมๆวิ่งนะครับขึ้นไปตรงนี้หนึ่งเส้น อีกฝั่งหนึ่งก็ประมาณนี้ จะดูยากมากแต่ถ้าเราลงกล้องนะครับจะเห็นนะครับ นี่ครับ นี่ผมจะพยายามตะแคงเหรียญ ให้เห็นนะครับมันจะมีเส้นวิ่งนะครับ คมๆนะครับ ตัวตัดบริเวณนี้ครับจะมี แบบนี้นะครับ ติ่งแบบนี้มีร่องแบบนี้นะครับ ใครมีแบบนี้ก็ส่งมาขายได้นะครับแบบนี้เหรียญหลักหมื่นนะครับ ยินดีรับเช่านะครับส่งมาที่ @amulet789 นะครับสวัสดีครับ